กว่าคนจะได้เข้ามาลองว่าร้านอาหารของเราอร่อยหรือไม่อร่อย มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งดึงดูดเขาเข้ามา ถ้าเราต้องมานั่งบอกทุกคนว่าร้านเราดียังไงนะ อันนี้อร่อยนะ อันนี้อร่อย เราคงทำอย่างนั้นไม่ได้ branding คือตัวดึงดูด แต่ที่สุดแล้ว Product คือทุกอย่าง จริงๆร้านครัวแม่คำนวณเกิดมาจากความคิดที่ว่าเราดูแลสุขภาพเราด้วยอาหารเป็นหลัก คือเราไปหานักโภชนาการแล้วเราได้ความรู้มาแล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วอาหารคือแบบคำตอบของสุขภาพองค์รวมมาจากอาหาร 70% เราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วถ้าเราปฏิบัติเรื่องการชั่งตวงวัด การเลือกทานอาหาร การเลือกวัตถุดิบแทนที่กันได้อะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนทั่วไปด้วยไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือควบคุมโรค เราไม่เคยคิดจะเป็นอาหารคลีนนะ เราแค่เลือกใช้วัตถุดิบและเลือกใช้เครื่องปรุงที่ ทำให้แคลอรี่มันลดลง เราไม่ใช้อะไรที่เป็น low sodium เลย เพราะอะไรที่เป็น low sodium ส่วนใหญ่มักจะมีสารอย่างอื่นมาทดแทน อันในหนึ่งจานเราหาปริมาณที่เหมาะสมสำหรับคนไทย โดยเฉลี่ยหญิงชาย วันหนึ่งควรใช้แคลอรี่เท่าไหร่ เราก็คิดว่าในอาหารหนึ่งจานของเราเนี่ยแหละควรจะมีแคลอรี่ประมาณเท่านั้น โดยที่อาหารของเราจะจำกัดการใช้น้ำมันนะคะ น้ำมันรำข้าวเนี่ยอยู่แค่1ช้อนชาหรือประมาณ4กรัม แล้วก็2คือไม่ใช้น้ำตาลทราย ก็มันก็ตัดเรื่องความเสี่ยงของโรคไปได้พอไม่ใช้น้ำตาลทราย แล้วก็ มาใช้น้ำตาลทดแทนอย่างอื่น อย่างเช่นน้ำตาลหล่อหางกล้วย หรือว่าน้ำตาลดอกมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วใน1จานของเราอะเราพยายามจะจัดผักที่ไม่ใช่ผักแต่งจานอะแต่เป็นผักที่ทานคู่กับอาหารของเราจริงๆอะค่ะ คือจะเห็นว่าเมนูของเราเป็นอาหารไทยทั้งหมด แล้วเราคิดว่าอาหารไทยเนี่ยแหละ ข้าวเนี่ยแหละ เส้นเนี่ยแหละ ตอบโจทย์คนไทยแล้ว ไม่คลีนก็ลีนได้สำหรับตาเนี่ยคือการเลือกทาน การเลือกใช้เนื้อสัตว์ส่วนที่มีประโยชน์มากกว่าอย่างนี้ดีกว่า หรือว่าการเลือกใช้เครื่องปรุงที่ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมากกว่า แล้วในแง่ของการลดน้ำหนักอะเอาจริงๆในอาหารหนึ่งจานถ้าตัดน้ำตาลทรายไปนะ ก็ลดไปได้หลายแคลอรี่ละ อย่างเลอะค่ะสมมติมันฝรั่งทอดเงี้ย1ถุงเนี่ยเขาบอกว่าควรกิน3ครั้ง ไม่มีใครกินแบ่งกิน3ครั้งนะทุกคนกินหมดภายในครั้งเดียวถูกไหมปริมาณอะสำคัญที่สุด เราทานทุกอย่างได้ในปริมาณที่เหมาะสม มันถึงเป็นที่มาของคำว่าไม่คลีนก็ลีนได้ คือจริงๆคำว่าแม่คำนวณอะบอกแล้วว่ามันมาจากการคำนวณ เพราะเราคำนวณทุกอย่างมันเลยได้มาซึ่งแม่คำนวณ เราพยายามจะเอาความ character ของตัวการ์ตูนผสมกับอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ใช้สีที่เป็นธรรมชาติมาก เราไม่อยากให้เข้าใจว่ามันคืออาหารคลีน เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่คลีนขนาดนั้น เราก็อยากให้รู้สึกเหมือนความเป็นรสชาติอาหารไทย เราเลยเลือกสีที่เป็นสีแดง รู้สึกว่าเป็นร้านอาหารไทยที่ได้ลุคทันสมัยขึ้นมา จริงๆร้านอาหารน่ะกว่าคนจะได้เข้ามาลองว่าร้านอาหารของเราอร่อยหรือไม่อร่อยมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งดึงดูดเขาเข้ามาถ้าเราต้องมานั่งบอกทุกคนว่าร้านเราดียังไงนะอันนี้อร่อยนะอันนี้อร่อยนะเราคงทำอย่างนั้นไม่ได้ branding คือตัวดึงดูดแต่ที่สุดแล้ว Product คือทุกอย่างถ้าเกิดเราทำ branding สวยร้านครัวแม่คำนวณจากข้างนอกคนอาจจะดูเอ้ยน่าสนใจมันดูน่ารักมันดูไม่เหมือนร้านอาหารไทยแต่เข้ามาแล้วอาหารใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยก็คือจบอยู่แค่นั้นดังนั้น branding ไม่ใช่ทุกอย่าง Product คือทุกอย่างเราก็เลยใช้เวลานานมากที่จะพัฒนา Product มากกว่าพัฒนา branding อาหารไทยเนี่ยกว่าจะชั่งตวงวัดเลือกน้ำตาลที่ถูกต้องว่าเราจะใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยสำหรับเมนูนี้เราจะใช้ดอกมะพร้าวสำหรับเมนูเนี้ยยากมากเลยนะเพราะบางทีอ่ะทานไปแล้วสะดุดลิ้นอ่ะ
อืม อืม
นี่มันมี after taste นี่มันไม่ใช่อาหารไทยมันยากตรงเริ่มต้นเนี่ยแหละตรงตั้งต้นอะแต่หลังจากนั้นมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นมันง่ายในแง่ของการ train พนักงานด้วยนะ train พ่อครัวแม่ครัวเพราะว่าเราจะบอกทุกอย่างเป็นได้ง่ายมากเลยว่าอันนี้แค่1ช้อนชาอันนี้ครึ่งช้อนชาเราบอกได้เป็นสัดส่วนช้อนชาช้อนโต๊ะโดยที่ไม่ต้องใช้ความรู้สึกอะเหมือนคนไทยจะชอบปรุงอาหารใช้ความรู้สึกใส่น้ำปลาใส่นิดใส่นี่หน่อยใส่สักนิดหน่อยแต่ละคนไม่เท่ากันดังนั้นถ้าเราสามารถสร้างไบเบิลเป็นจุดพื้นฐาน baseline ไว้อะมันก็ง่ายต่อการจะขยายสาขาแล้วก็ควบคุมจัดการง่ายครัวกลางเนี่ยสามารถช่วยเราคุมได้เพราะว่าไม่ว่าหน้าร้านเนี่ยจะเปลี่ยนพ่อครัวแม่ครัวไปขนาดไหนอะหลักๆแล้วมันมาจากครัวกลางเป็นหลักดังนั้นน่ะเราคุมการใช้น้ำปลาน้ำตาลเพราะเราต้องมีการคุมการปรุงรสไงดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมาจากครัวกลาง คือการจัดการวัตถุดิบอันดับแรกเลยนะอย่างเช่นของสดผักสดสิ่งที่เราจะทำเนี่ยคือเวลาเราได้ผักมาแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการเก็บที่ถูกต้องเราจะไม่ได้ยัดใส่ตู้เย็นเรารู้ว่าวิธีการเก็บคือห่อกระดาษก่อนหรือว่าเก็บตอนอันนี้ห้ามโดนน้ำเลยเราเก็บอันนี้ห้ามโดนห้ามเข้าตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเรารู้ว่าเราเก็บยังไงให้อายุการใช้งานนานอ่ะมันก็ช่วยประหยัดคอสลงไป2คือเวลาซื้อมาอย่างที่เราบอกคือด้วยความที่เราต้องชั่งปริมาณเนื้อสัตว์แต่ละจานปริมาณข้าวแต่ละจานเราจะมีของเหลือน้อยมากเพราะเราจะสามารถซื้อได้พอดีกับที่เราใช้จริงๆเนี่ยค่ะแล้วก็ตอนที่เราคิดเมนูอะอย่างเนื้อสัตว์ปรุงรส1ชุดเนี่ยสามารถทำเป็นอาหารอะไรได้บ้างทำเป็นผัดกะเพราได้ทำเป็นหมูผัดกระเทียมได้ทำเป็นอะไรอย่างนี้ได้ดังนั้นน่ะมันก็ยิ่งช่วยเราประหยัดคอสไปอีกเพราะว่า1อย่างที่เราซื้อมาที่เราเตรียม pre-pack ไว้อะค่ะมันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ถึงแม้ว่าอาทิตย์นั้นกะเพราขายไม่ดีเลยแต่ปรากฏว่าหมูกระเทียมขายดีเราก็เอานั้นไปทำเป็นเมนูหมูกระเทียมได้ดังนั้นของก็คือจะสดใหม่ตลอดเวลาด้วยแล้วก็ไม่มีวัตถุดิบเหลือ จริงๆแล้วตาไม่เคยทำร้านอาหารมาก่อนนะนี่เป็นร้านแรกแต่จะบอกว่าสิ่งที่ตาได้ประสบการณ์จากร้านนี้ค่ะคือ1เรื่องวัตถุดิบการควบคุมวัตถุดิบคือต้องค่อนข้างละเอียดสมมุติว่าวันอาทิตย์นี้เราขายเมนูที่ใช้เนื้อหมูไม่ได้เลยแต่ทำไมเนื้อหมูหายไป2กิโลอย่างเงี้ยมันก็เป็นคอสใช่ไหมแล้วก็ต้องไปดูมันเสียมันหายจากการเสียหรือว่ามันหายไปอะไรยังไงคือค่อนข้างจะต้องดูเรื่องวัตถุดิบแล้วอย่างที่บอกว่าถ้าต้องการจะ save cost ก็คือมีรู้ว่าเราควรจะเก็บวัตถุดิบอันนี้อย่างผักอย่างนี้ชนิดนี้อะไรเงี้ยควรเก็บอย่างไหนเพื่อว่ามันจะได้อยู่กับเรานานๆจริงๆมองไว้อยากให้แม่คำนวณอยู่ในทุกที่ที่คนเข้าถึงได้เราอาจจะเป็นในแง่ของแฟรนไชส์คนอยากจะลองเพราะเรามีครัวกลางเรามีต้นแบบไปแล้วถ้าเกิดคุณผัดเป็นช่างเป็นใช้เครื่องชั่งเป็น คุณก็สามารถเปิดครัวแม่คำนวณได้ละมองว่าเป็นแฟรนไชส์เพราะอยากให้ทุกคนเข้าถึงได้แม้กระทั่งแบบวันนี้ฉันอยากจะดูแลสุขภาพตัวเองเดินเข้าแม่คำนวณเลย